ตกลงเมื่อเช้านี้เป็นการจับกุมหรือว่าเป็นการ
รับทราบจาก ชุดสืบสวนว่าเขาจับตัวนะครับ
แล้วตอนนี้ในส่วนของทางแม่ของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปเมื่อสักครู่บอกว่าเขาห่วงเรื่องการประกันตัวตอนนี้ตำรวจยืนยันว่าจะคัดค้านการประกันตัว
เด็กไม่เกิน 15 ปีไป
อันนี้ก็เป็นของเรื่องของพนักงานสอบสวนเขาก็พิจารณา
แล้วก็อันที่สองคือทอดทิ้งของเรื่องของพนักงานสอบสวนเขาก็พิจารณานะครับ
เดี๋ยวก็ลองดูติดตามดูนะติดตามดู
ก็เดี๋ยวก็ลองดูติดตามดูนะติดตามดู
ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างครับหลังจากนี้จะต้อง
หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวน
หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวน
ที่รับผิดชอบนะครับ ก็คือต้องส่งไปที่สภ.กกตูม
ที่รับผิดชอบนะครับ ก็คือต้องส่งไปที่สภ.
ครับพนักงานสอบสวนก็ไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
กกตูม นะครับพนักงานสอบสวนก็ไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เรามีเวลาควบคุมตัวไว้ที่
เรามีเวลาควบคุมตัวไว้ที่สถานีไว้ที่ในส่วนของตำรวจ 48 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ ต้องขอถ้าจำเป็นต้องสอบสวนต่อก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล นะครับแต่จะไปก่อน 48 ก็ได้ก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็น นะครับ ส่วนการจะให้ประกันไม่ให้ประกันก็ต้องดูว่า เขามีใครมาขอยื่นไหมแล้วเขาพิจารณาอย่างไร นะไปตอบก่อนไม่ได้ว่าก็ยื่นมาอยากประกันก็ยื่นมานะครับเดี๋ยวเขาก็พิจารณาดู
ตกลงว่าเรายังมีประเด็นหลักฐานอื่นหรือว่าหลักฐานอื่นที่อาจจะพิจารณาแจ้งข้อหามากกว่านี้ไหมคะ
คือถ้ายังไม่หมดเวลา เราก็มีเวลาทำเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อมีการจับกุมแล้วก็จะมีเวลา ในการจะต้องทำให้เสร็จภายในเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ท่านครับเนื่องจากว่าทางฝั่งทนายเองเขาก็บอกว่าเขาชิวๆกับคดีนี้มากอยากให้ท่านยืนยันเนี่ยครับว่าสามารถจัดการดำเนินคดี
คือเรามั่นใจของเราส่วนคนอื่นจะคิดไงก็เรื่องของเขานะครับ เราก็มั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะเราก็ทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน เรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราก็มีมาก ถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็อยากให้มี แต่มันทำมาก็เป็นอย่างนี้ ผมถึงบอกว่า เราทำตามพยานหลักฐาน เราไม่ได้ทำตามใจใคร ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่สบายใจ
ท่านคะนอกจากลุงพลนะคะการสอบสวนของเรามันจะไปถึงกลุ่มคนที่อาจจะทราบและช่วยปกปิดอะไรต่างๆอีกไหม
คือณวันนี้มี ออกหมายจับได้หนึ่งคนบอกได้แค่นี้นะครับแล้วถ้ามีมากกว่านี้ก็ต้องทำอยู่แล้วนะ เพราะผมก็บอกแล้วตำรวจก็ทำงานมาตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งไปไหน
เท่าที่สอบเราพบไหมคะมีความน่าเป็นไปได้ไหมคะว่าน่าจะมีคนรู้และช่วยปกปิดอะไร
ก็คงว่าอย่าพูดเดี๋ยวไม่พูดดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีก็ทำเลยนะ แต่ถ้าไม่ทำถ้าไม่มีอะไรโผล่มาตำรวจไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็คือแค่นี้
ถ้าจากเมื่อวานนี้หมายลุงพลออกแล้ว ทุกคนก็รับรู้ได้ว่าลุงพลถูกออกหมายจับ มีการเคลื่อนย้ายลุงพลหรือว่าพามาที่กรุงเทพนี่ถือว่าเป็นการพาหลบหนีหมายจับหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวก็ต้องดูพฤติการและเจตนาต่างๆประกอบนะครับแล้วก็ต้องฟังพยานหลักฐานอื่นด้วยนะครับคงตอบตรงนี้ไม่ได้นะ
ท่านผบ.ครับไอ้ตั้งข้อกล่าวหาทั้ง3ข้อกล่าวหาบทลงโทษสูงสุดคืออะไรครับ
เดี๋ยวอัตราโทษผมไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยว พรากผู้เยาว์เท่าไหร่15 ปีไหม ประมาณนั้น คงไม่หรอกครับเพราะว่าทีมสืบสวนผมก็มั่นใจเขานะครับ เขา มันก็เป็นคดีฆาตกรรมนะครับแล้วก็ จริงๆก็ รายละเอียดหลายอย่างที่ไม่ควรจะออกมาสู่สาธารณะมันก็ออกมาเยอะมากเลยนะครับผิดมั่งถูกมั่ง ปนเปกันไป ปีนึงแล้ว คือมันก็เหมือนคดีอื่นๆที่ทำมาในชีวิตนะครับมันก็มีบางเรื่องยังปิดไม่ได้ก็มีนะหลายปีแล้ว มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันก็ ทำได้ก็ดีใจนะ แต่ว่า ถ้าเทียบกับการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยอันนี้มันเพิ่งเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะ ไอ้ที่แข่งมาก่อนหน้าเนี่ยรอบคัดเลือกเนี่ยบางทีมก็เก่งมากเลย พอรอบสุดท้ายก็ตกรอบก็มี บางทีสภาพไม่ดีแต่ก็ พอถึงรอบสุดท้ายอาจจะได้แชมป์ก็ได้ นะครับมันต้องสู้กันอีกหลายหลายศาลนะก็ว่ากันไป นะครับตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์
นะครับแม่ของน้องชมพู่เนี่ยติดตามการรายงานสดของสื่อที่อยู่ห้องนี้ตลอดตอนนี้แม่น้องชมพู่ก็กำลังดูท่านอยู่เนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรถึงครอบครัวของน้องชมพู่ไหมครับ
ก็ ฝากว่าทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้นะครับว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็เราก็ทำตามสัญญานะครับแต่ว่ามันยังไม่จบ นะครับเราก็ยังจะทำต่อไปนะครับ ก็ฝากเท่านี้ครับ
ท่านครับในส่วนของข้อกล่าวหาในของลุงพล มาตรา 306 ในการทอดทิ้งแล้วเป็นเหตุให้น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ย มันเท่ากับข้อกฎหมายเทียบเคียงเท่ากับ 290 คือมิได้มีเจตนาฆ่า พอจะ
คือพวกนี้เขาพิจารณาหมดแล้วครับในชั้นของพนักงานสอบสวนเราแต่ก็มัน ไปถึงชั้นอัยการเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะทางพนักงานอัยการท่านเนี่ยก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างออกไป นะครับเรื่องข้อกฎหมายเรื่องการเล็งเห็นผลประสงค์ต่อผลเนี่ยเราถกเถียงกันมาเป็นเดือนเดือน นะครับแต่ก็ อย่างที่บอกนะมันจะมีอย่างชั้นพนักงานอัยการท่านก็ต้องพิจารณา ท่านจะสั่งอย่างไรอันนั้นเราก็ต้องรอดู แล้วถ้าสมมุติว่าท่านฟ้องตามที่เห็นตรงกับเรา แล้วไปถึงศาลเราก็ยังไม่รู้ว่าศาลท่านจะพิจารณาออกมาอย่างไร นะครับก็ว่าไปตามขั้นตอนนะ
ท่านครับในส่วนพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทราบว่าคดีนี้ได้รับการคลี่คลายโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีมาตรฐาน ระดับสากลและเป็นที่ยอมรับของการทั่วโลกเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ
เราใช้ทุกอย่างที่เรามี ในเรื่องนี้ เราใช้ทุกอย่าง เราก็มองไปนอกองค์กรว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เราจะเอามาใช้ได้บ้างผมก็ไม่อยากจะระบุไปชัดเจนก็จะไปกระทบกระเทือนการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเรื่องหนึ่งคดีเนี้ย ที่ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า คดีเนี่ย มันก็คือคดีฆาตกรรม ความซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือว่าการไต่สวนบนโลกโซเชียล ซึ่ง อาจจะเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งเมื่อคดีที่เกาะเต่า มีการไต่สวนกันแต่ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านติดตามจน เสพติดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เกิดอาการแบบนั้น อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกัน ในเรื่องโซเชียล ไม่พอแล้วสังคมเราก็ เกิดปรากฏการณ์ประหลาดประหลาดนะครับซึ่ง ถ้าเอาไปเทียบเคียงกับต่างประเทศ ต่างประเทศก็มีนะครับแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีนะ มีการไต่สวนตั้งข้อหายกประเด็น ลากยาวไปจนถึงไสยศาสตร์วิทยาถึงอะไรต่อมีอะไร ซึ่งก็เป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยนะครับว่า มันไปได้กันถึงขนาดนี้ นะครับก็ฝากว่าเสพเรื่องพวกนี้ให้ใช้วิจารณญาณหน่อย แล้วก็ บางคนถามผมบอกว่าถ้าให้ดีนะหยุดตามเรื่องนี้สัก2 อาทิตย์แล้วสุขภาพท่านจะดีขึ้น สุขภาพจิตท่านก็จะดีขึ้น
แสดงว่าคดีนี้เนี่ยค่ะที่ท่านผบ.มีเจตนารมณ์ก็คือว่าอยากจะใช้ นิติวิทยาศาสตร์ในการที่จะสืบสวนคลี่คลายมาตลอดใช่ไหม
คือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีวิชาการต่างๆก็ดีเนี่ยเราใช้ประกอบกับหลายๆอย่างนะครับ ไม่มีศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่จะสามารถพิสูจน์ความผิดได้ไม่มี แต่ว่าบางคนถามว่าทำไมมันนานมันช้า ผมก็บอกได้ว่า มันก็มีศาสตร์ใหม่ๆที่เราเอามาใช้ ในเรื่องนี้ นะครับ ศาสตร์ใหม่ๆเนี่ย การจะ เอามาประยุกต์กับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ต้องสามารถอธิบาย หลักความคิดทางวิชาการของศาสตร์นั้นๆว่า ตัดสินแบบนี้คิดแบบนี้บนพื้นฐานของหลักวิชาการเรื่องอะไร เราต้องไปหานักวิชาการมารองรับ ทฤษฎีรองรับแนวความคิดแบบนี้แบบนี้ นะครับเหมือนเราบอกว่า จะคำนวณความเร็วของรถสักคันหนึ่งเรามีสูตรอย่างนี้ พนักงานสอบสวนต้องไปหาว่าคุณเอาสูตรเนี้ยมาจากไหน มันเกิดขึ้นมาด้วยอะไร เราจะ หาธาตุต่างๆที่อยู่ใน เส้นผมคน ก็ต้องบอกได้ว่า ไปเอาวิชานี้มาจากไหน โลกนี้ใครยอมรับบ้าง นะแล้วธาตุพวกนี้มันบอกอะไร ความถูกต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีโต้แย้งมีไหม มันเยอะแยะไปหมด นะครับผมพูดมากไปก็ไม่ดีนะเอาเท่านี้คิดว่าพอจะเข้าใจกันได้นะครับ
ท่านครับในส่วนวันที่มีการพอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่า วันในส่วนของวันที่มีการพบศพน้องชมพู่เนี่ย หลักพฤติกรรมศาสตร์ของลุงพลเนี่ยถูกนำมาวิเคราะห์กับทฤษฎีดังกล่าวที่ท่านพูดไหมฮะ
คือก็เรารวบรวมทุกอย่างนะครับทั้งพฤติกรรมมนุษย์นะพฤติกรรมมนุษย์พยานแวดล้อมประจักษ์พยาน นะวัตถุพยานต่างๆในที่เกิดเหตุ ที่ค้นได้จากนอกเหนือจากที่เกิดเหตุด้วย นะครับหลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไปทั้งนิติวิทยาศาสตร์ กระทั่งไสยศาสตร์ ความเชื่อต่างๆรวบรวมหมดนะครับรวบรวมหมดหลักพฤติกรรมศาสตร์เราก็เอามาวิเคราะห์มารวบรวม แต่คงไม่อยากไประบุว่าตรงไหนวันไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการออกหมายจับลุงพลในช่วงนี้เพื่อต้องการกลบกระแสข่าวหรือว่ามีการอธิบายในระดับ ของเหตุการณ์
คือก็ต้องไปถามคนที่โยงเรื่องนี้นะว่าท่านเอาพื้นฐานความคิดนี้มาจากไหน
ก็
ครับก็อย่างนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรึกษาทีมสืบสวนสอบสวนถ้ามีความจำเป็นต้องแถลงข่าวเฉพาะเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ย ก็อาจจะพิจารณา เพราะว่าก็เข้าใจว่าสังคมก็ตลบอบอวนอยู่แต่ถ้า คิดว่าไม่มีเหตุผลความจำเป็นพอก็จะไม่แถลงแต่ถ้าจะแถลงก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับก็เดี๋ยวขอไป พูดคุยกับทีมงานเขาก่อน นะครับก็หวังว่า ในวันนี้เอาเท่านี้ก่อน นะครับ
ท่านผบครับณปัจจุบันนี้ลุงพลเนี่ยอยู่ในการควบคุมของตำรวจสืบสวนถูกไหมครับ
ครับ
เท่าที่ทราบก็โดยหลักนะครับเมื่อจับแล้วก็ต้องไปลงประจำวันที่สถานีตำรวจใกล้ๆก็คงสน.ปทุมวัน นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ต้องพาเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งก็ทาง ทีมงานเขาก็ประสานกับเครื่องบินไว้ให้แล้ว นะครับเดี๋ยวก็คงไปอย่างนั้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดินทางไม่ทัน
ขั้นตอนทุกอย่างนี้ภายในวันนี้ถูกไหมครับ
ก็เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเวลาเราไม่มีนะครับเรามีเวลาควบคุม 48 ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้ เป็นวันหยุดราชการด้วย
การแจ้งข้อกล่าวหานี่เป็นพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมถูกไหมครับ
คือแจ้งข้อหาชั้นต้นเนี่ยแจ้งอ่านหมายจับเนี่ยก็คืออ่านหมายเนี่ยเจ้าคนพนักงานผู้จับเนี่ยเขาก็จะเป็นคนอ่านหมายให้รับทราบนะครับแต่ว่า ชั้นสอบสวนเนี่ยเขาก็จะต้องไป อ่านอธิบายข้อหาให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็แจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรแจ้งสิทธิ์มันก็ตั้งแต่เริ่มจับแล้วแหละ นะครับไปถึงชั้นสอบสวนนี่เขาก็จะทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ อธิบายให้เข้าใจเลยว่าถูกข้อกล่าวหาในเรื่องอะไรและจะให้การอย่างไร
ครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้บัญชานะครับที่ได้มา
ครับขอบคุณนะครับข้างนอกไม่ต้องแล้วนะจบแค่นี้ ครับ
ครับผมขออนุญาตจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นการแถลงข่าว